เสียบจะโดนไหมจะโดนไหมโจรสลัดจะเด้งไหมเอาไม่เด้งเย่อ่ะต่อไปไตเติ้ลอ่ะเสียบไป ก็ยังเอาทีนี้เหลือสองคนอ่ะอ่ะแล้วนะสองคนที่ใครจะโดน
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่เอานี่มีดเพียบเลยนี่เอาเอาให้พี่เขาเสียบเลยว้าย
เฮ้ย เราให้ไปนั่งคนเดียว
เอาให้ไปนั่งคนเดียวด้วยเหรอโอ้ดูทำหน้าสิ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆมาทำอะไรกันคะ
มาเล่น
เล่นอะไรคะ
เกมสลัด
เกมโจรสลัดอุ้ยนี่มันตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะเนี่ยเกมโจรสลัดเนี่ยเขาเล่นยังไงอ่ะมีใครรู้บ้าง มีใครรู้บ้างอ่ะ
เอามีดเสียบเข้าไป ถ้าถ้ามันเด้งออกมาคือแผล
อ่า ใช่ไหมคนนั้นต้องออกไปนั่งรอใช่ไหมไม่ได้เล่นใช่ไหม
ใช่
เอางั้นแกะเลยแกะเลยอยากเห็นอยากเห็น
แกะเลยเลย
<laughs> แกะเลยค่ะแกะเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นกัน
เอ
ตื่นเต้นโอ้ไหนเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงไหนขอดูหน่อัย
อ นี่คร บ
ไหน อืม ไหนดูโอ้นี่ตัวโจรสลัดใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
โอ้นี่เป็นโจรสลัดอันนี้เป็นมีดนะนี่
เอาเสียบเข้าไป ต้องให้คนละสี
ต้องให้คนละสีด้วยอ่ะใครจะเอาสีอะไรเลือกเลย
หนูเอาสีน้ำเงิน นุ่นนุ่น
ปางเอาสีแดงอ่ะอันอันเอาสีแดงใช่ปางเอาสีอะไร
สีเหลืองพี่เอาสีเขียวก็ได้
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะอ่ะเอางั้นพี่ไตพี่ไตตันแบ่งสีให้น้องๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
อ่ะ เออเฌอปรางเอาสีเหลืองอันอันเอาสีเหลืองให้พี่เฌอปรางลูกเออ
หนึ่งสองสามสี่
นี่เราจะต้องให้หัวตรงนี้มันขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จะต้องกดหัวโจรสลัดลงไปนี่นี่ อ่ะทีนี้เราจะมาเสียบคนละอันโอเคไหม
นี่
คนละสีให้พี่เขาเสียบก่อนทีละรูทีละคนพี่ไตตันก่อนแล้วก็ไตเติ้ลเอ้ยไตเติ้ลก่อนแล้วก็ไตตันแล้วก็เฌอปรางแล้วก็อันโอเคไหม อ่ะ โอเคทุกคนเสียบเลยค่ะไอ้เสียบทีละคนลูกทีละคนให้พี่เขาเสียบก่อนอันอันอย่าเพิ่ง อ่า
แต่กันให้พี่
ไตตันให้พี่ให้พี่เติ้ลก่อนอ่ะพี่เติ้ลเสียบก่อนอ่ะรู้ไหนอ่ะเสียบค่ะ เสียบอาจจะโดนไหมจะโดนไหมโจรสลัดจะเด้งไหมเอาไม่เด้งเย่อ่ะต่อไป
หนูกลัว
ไตเติ้ลอ่ะเสียบไป
ไม่ ไม่ได้เลย
อ่ะต่อไปเฌอปราง ให้เฌอปรางก่อน
หนูกลัว
ฮะ เฌอปรางกลัวงั้นให้พี่เขาเสียบให้
มา
อ่ะให้พี่เขาเสียบให้อ่ะ เสียบให้ถูกนะเสียบให้ถูกนะระวังมันเด้งนะระวังมันเด้งนะอ้าวอ้าวต่อไปอันอันเสียบอ่ะอันอันเสียบนี่เขาไม่เห็นมีใครกลัวเลยอย่าเอามือไปจับข้างบนอ้าวไม่มีใครโดนเลยรอบแรกอ่ะต่อไปพี่เติ้ลพี่เติ้ลอ้าวพี่เติ้ลเฌอปรางมาเกาะข้างหลังแม่แล้วโดนไหมโดนไหม
ฉันเห็นว่ามันเด้งๆอ่ะ
โดนไหมอ้าวไม่โด น อย่าเปลี่ยนรูนะอย่าเปลี่ยนรูนะโดนไหม
ไม่เดิน
อ้าวต่อไปเอาสรุปแล้วมีผู้ชายเล่นสองคนอ่าโอเคว้าย
เพราะว่า
เฮ้ย
เมื่อกี้หนูทิ่มเข้าไปแล้วมัน
เหรอ
แล้วมันเหมือนมีอะไร เข้ามันมันจะเข้าไม่ได้แล้วหนูก็เลยรู้สึก
เหรอ เลยเปลี่ยนรูใช่ไหม
อ่ะฮะ
อ๋อเอออ้าวจะฟังกลัวไหมทีนี้
ไม่กลัว
ไม่กลัวโอเคถ้าเราเสียบกันทีละคนนะถ้างั้นน่ะ
ยังไม่หมดเลย กัน
<laughs> อ้าวเดี๋ยวก่อนเราแบ่งสีกันใหม่ก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อนค่ะเอาออกก่อนเอาไปเลยแล้วใส่ทีละคนนะโอเคอ่ะใส่หัวไปใส่หัวไปอะไรลูก ใส่หัวหมุนหมุนหมุนอ่ะทีนี้เสียบเลยทีละคนเลยมา
มันอยู่
พี่พี่เติ้ลก่อนเลยพี่เติ้ลมันอยู่แล้วลูกนะพี่เติ้ลพี่เติ้ลเสียบเลย
เดี๋ยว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 
อ่ะ <laughs> เอาทีละคนพี่เติ้ล
นี่ไง
อ้าวต่อไปตั้นเออ
โชคดีอ่ะ ด้านระวังนะ
เออระวังนะอ้าวเฌอปราง
มีดนี่เหรอ
เสียเสียบเลยแล้วแต่หนูจะเสียบรูไหนหนูเสียบเลย อ่ะให้เฌอปรางเสียบสิ
หนูเห็นอะไรแวะหนูติดติด
อ้าว อ๋อห้ามดูสิห้ามขี้โกงสิห้ามขี้โกงสิอ้าว
โอ้
อ้าวโดนไหม
ไม่โดน
อ้าวอ้าวไปต่อไปอัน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 เสียบอย่าไปจับหัวนะห้ามจับหัวโจรสลัดนะ อ้าวไม่โดนอ้าวไปต่อไปพี่พี่เติ้ล
อ้าวทำไมมันเสียบไม่เข้า
อ่าพี่เติ้ลเสียบ
มันเสียบไม่เข้า
เข้าสิ
ดูดิ
เออพี่เติ้ลเสียบแล้วอ้าวอ้าวอ้าวแต่ละคนลุ้น เออต่อไปไตตัน เอาเอ้ไม่โดนเอาเฌอปราง
อย่าพี่
เอาเฌอปรางไปเสียบ ดูเฌอปรางสิเพื่อนๆดูเฌอปรางสิเฌอปรางไม่กล้าเสียบอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฌอปรางอย่าไปเอาของพี่เขาสิเฌอปรางเอาของเฌอปรางเออเฌอปรางเสียบ
อันนี้เหรอรู้นี่เหรอ
อ่ารูไหนก็ได้เอาเสียบ เออทีละคนทีละคน อ่ะอันอันเสียบโอ้โหเสียบมั่วกันหมดแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ทำหมดแล้วนะ
<laughs> อ่ะอ่ะต่อไปจะเต็มไหมยังเนี่ยมันจะเต็มไหมยัง
อย่ายัง
ยังอ่ะเอาเสียบอ่ะคอยดูซิว่าใครจะใครจะเด้งออกมาแม่หนูต้องหลบก่อนนี่แม่หนูหลบก่อนเพราะว่ามันใกล้จะเต็มรูแล้วเฮ้ยใกล้ยังใกล้ยังเอาทีนี้เหลือสองคนเอาอ่ะแล้วนะสองคนที่ใครจะโดน
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่เอานี่มีดเพียบเลยนี่อ่ะเอาให้พี่เขาเสียบเลยว้าย โอ้ยโอ้ย
นั่งเลย
อันนั้นก็หล่นตกกระจายหมดเลย
ไอ้ตาแพ้ เดี๋ยวผมจะทำอะไรเนี่ย
เอาเอาใส่ใหม่ใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พอแล้ว ต่อต่อไปหนูจะกล้าแล้ว
อ่ะโอเคอ่ะงั้นให้เฌอปรางเสียบดูสิอันอันเอาออกลูกอันอันเอาออก
เปลี่ยนคนละสีไหม
อ่ะเอาสีไหนก็ได้เอาเอาอีดาบรวมกันเลยแล้วก็หยิบเลย
หนูอยากได้ โอเคโอเค
เออโอเค
เอามารวมกัน
เออเอามารวมกันเลยใครจะหยิบสีไหนก็รวมกันเอาใส่หัวโจรสลัดไปด้วย
เฮ้ยอย่าอันนั้นอย่าเพิ่ง
เออ อืม
มา
อ่ะดูเด็กๆเขาวุ่นวายกันนะเออเอาอ่ะ
ได้
อ่ะมาทีนี้ช่วยกันเสียบมาช่วยกันเสียบเลย
เฮ้
เอาเร็วช่วยกันเสียบเร็วใครดิ
มาใครจะแพ้กันนะ
เอาเสียบเอาเสียบ
อ้าวทำไมมันเสียไหมคะ
เอาเสียบให้เข้านะเอาช่วยกันอันนั้นอย่าไปจับหัวโจรสลัดสิ อ้าวเฮ้ยเอาเสียบ
เว้ย
เสียบอีกอันนั้นอย่าไปจับหัวโจรสลัด
อ้าวอันนี้มันเสียบไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยเตตันเสียบเข้าไป
ใคร
ไปนั่งเลยเตตัน
รู้สึกว่าไททันสามอันแล้วนะของไททันโดนเนี่ยใช่ไหม
ไปเลยเตตันไปนั่ง
ใช่เปล่า
เดี๋ยว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นกันใหม่โอเคงั้นให้อีกรอบนึงโอเคไหม โอเค อ่ะพี่เติ้ล
เดี๋ยวเราให้เราให้ไปตั้งคนเดียว
เอาให้ไปนั่งคนเดียวด้วยเหรอโอ้ดูทำหน้าสิโอ้
โห
โดนสามครั้งแล้วต้องไปนั่งคนเดียว
เฮ้ย
ใส่ได้ไหมนั่น
มันไม่เข้าเลย
เฮ้อไหนแม่ใส่ให้มา
มันไม่เข้า
มันไม่เข้ามันไม่เข้า
มันบ่เข้า
นี่ไงอุ้ยทำไมมันไม่เข้าอย่าไปเสียบสิแสดงว่าเสียบโดนมันหรือเปล่าเอออ่ะอ้าวเริ่มเสียบ เริ่มเสียบเลยใครจะเป็นคนเดินเอ้ยใครจะเป็นคนเดินอ้าวจะไปเสียบไม่โดนเย้ เสียบเลยโอ้โหแล้วแม่จะเห็นไหมเนี่ยหัวแต่ละคนจุ่มกันเลยเนี่ยอ่ะเสียบ
เอา
เสียบเสียบ
นี่มี
เสียบโอ้
เดี๋ยว
โหเอาเอาถ่ายมุมบนก็ได้นะ
เอาฟังสีน้ำเงิน
อ่ะโอเคเฮ้ย
เฮ้ย
ใคร โอเคโอเคโอเคอ่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาเล่นอ่าเกมโจรสลัดกันเนาะให้เพื่อนๆดูนะฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะขอตัวไปเล่นเกมกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
เก็บกันเถอะ ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อือหือ